สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับอ่ะเรามาดูกัน
ประกอบไปด้วย
พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยจะแบ่งออกได้เจ็ดปัจจัย เริ่มด้วยปัจจัยแรก
การตอบสนอง
ใช้สินค้าขั้นสุดท้าย
และกระบวนการ
แยกมาได้สองขั้นตอน ขั้นตอนแรก
มี
ไม่ใช้เพื่อธุรกิจ ขั้นตอนที่สอง ลูกค้าหรือไม่ใช่ลูกค้าก็ตาม
ปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพลก็ได้แก่
อ่า
วิวัฒนา
ส่วนหัวข้อที่สอง การตัดสินใจ
การ
แบ่งมาได้สี่หัวข้อ หัวข้อแรกคือการหาข้อมูล
ปัจจัย ภายในที่มีอิทธิพล ประกอบไปด้วย
อันที่สองคือการเปรียบเทียบ อันที่สามคือการซื้อ
และ
อันที่สี่คือความพอใจและความไม่พอใจ อ่ะหัวข้อที่สาม คือการกระทำ การกระทำแบ่งได้สามหัวข้อ ข้อแรกคือการเลือก การซื้อ
เฮ้ย
และการใช้
section อะไรวะ
หัวข้อที่สี่คือ หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ได้แก่
ของคน
Who What Why
วันที่เท่าไหร่
Where When How และ Which โอเค หัวข้อที่ห้าอาจจะพูดถึง Black Box
กูพนมมือค้างไอ้เนี่ยหามา หา
Black Box เนี่ย คือกระบวนการ
หา
ในความคิด
นี่พนมมือค้างนี่ตลกว่ะ
ที่มองไม่เห็น
วัดอ้ออะไร
อ่า หัวข้อต่อไปหัวข้อที่หก ปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพล
เค วาย โอ
ได้แก่ วัฒนธรรม วัฒนธรรมย่อย ชั้นสังคม กลุ่มอ้างอิง และครอบครัว ส่วนหัวข้อสุดท้าย ปัจจัยภายใน ได้แก่ บุคลิกภาพ การเรียนรู้ การรับรู้ และตัวสุดท้าย ทัศนคติ ก็ผมขอขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ